สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนะครับกับอาจารย์เล็กสุริยเทพแล้วก็ทีมงานของอาจารย์เล็กสุริยเทพนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เรามาที่นี่ครับมาที่
สุวรรณ
ตำหนักท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับทำไมเราถึงมาที่นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะให้อาจารย์เล็กพูดคุยกับท่านผู้ชมครับอาจารย์เล็กครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งนะครับในการทัวร์บุญของอาจารย์จุนนะครับวันนี้เป็นวันดีต้องขอบอกก่อนว่าวันนี้เป็นวันเกิดของผมเหมือนกัน
อ๋อครับ
นะครับเป็นวันเกิดอาจารย์เล็กด้วยแล้วก็วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาเยี่ยมอาจารย์รัตน์สุริยเทพ
อืม
ซึ่งอาจารย์รัตน์นี่ก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งแล้วก็เป็นสายยานของท่านท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อครับ อืม
ซึ่งร่างของอาจารย์รัตน์นี้ ท่านก็ได้ช่วยเหลือลูกศิษย์เยอะมากนะครับที่ผ่านมาก็ช่วยลูกศิษย์ในด้านของคนโดนคุณของหรือว่าคนที่มีปัญหาชีวิตนะครับแล้วก็ในเรื่องของทรัพย์ต่างๆเนี่ยเวลาปู่เวสผ่านญาณของอาจารย์รัตน์เนี่ยก็จะช่วยลูกศิษย์นะครับอาจารย์จุนครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับผมอาจารย์เล็กครับทราบว่าปีนี้นิยมบูชาและขอพรท้าวเวสสุวรรณกันทำไมล่ะครับเพราะอะไร
ครับ คือช่วงตั้งแต่ต้นปีนะฮะปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเรื่องของท้าวเวสสุวรรณโดยตรงเพราะว่าปีนี้เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณ
อืม ครับ
เรื่องสิ่งอัปมงคลทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
อืม
ซึ่งเทวดาที่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้เนี่ยก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณอาจารย์จุนเห็นไหมครับช่วงนี้จะเป็นกระแสท้าวเวสสุวรรณมีมาก
อืม อืม
นะครับอาจจะเป็นสถานที่ต่างๆที่มีท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคนก็จะไปขอพรกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ไปขอหลายๆเรื่องจริงๆท้าวเวสสุวรรณนะฮะถ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูอาจารย์ตีเรียกว่าท่านชื่อว่าท้าวกุเวร
อืม อ๋อท้าวกุเวร
ครับซึ่งท้าวกุเวรเนี่ยเป็นที่รักของพระศิวะเหมือนกัน
อืม
และท่านก็จะเก่งในเรื่องของ1แก้คนโดนคุณของมนต์ดำพูดผีปีศาจรบกวน
อืม
ข้อที่2ท่านเป็นเจ้าแห่งทรัพย์
ครับ
ดังนั้นคนที่ขอพรท้าวเวสสุวรรณในปีนี้จะได้2เรื่อง
อืม
คือเรื่องของสิ่งอัปมงคลในเรื่องของพูดผีปีศาจ
อืม อ่า
โดนคุณของมนต์ดำเนี่ยคนที่จะสามารถแก้ไขได้คนที่มีญาณของท้าวเวสสุวรรณเท่านั้นนะครับและอีกเรื่องก็คือเรื่องของทรัพย์
อ่า ครับ
ครับปีนี้จะเห็นไหมฮะอาจารย์จุนว่าคนจะไปขอพรท้าวเวสสุวรรณกันมาก
อ่าใช่ครับ
ส่วนมากไม่ค่อยไปในเรื่องของผีแล้วครับจะไปในเรื่องของทรัพย์เพราะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านก็มีเมตตาเพราะท่านเป็นเจ้าแห่งคลังสมบัติบนสวรรค์
อืมอืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งอันนี้อาจารย์ทีวีเล่าฟังว่าท้าวเวสสุวรรณหรือคูเวนเนี่ยคุมทรัพย์สวรรค์
ครับ
นะสุวรรณแปลว่าทองนะเวสสุวรรณคือผู้ที่มีทรัพย์มหาศาลนะครับ
อืม อืมครับ
ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์จุนได้คุยกับอาจารย์รัตน์โดยตรงเพราะอาจารย์รัตน์นี่ท่านเป็นสายยานของท้าวเวสสุวรรณแล้วก็จะแนะนำว่าคนมีปัญหาต่างๆเนี่ยจะช่วยด้านไหนบ้างครับ
ครับผมได้ครับ ครับ ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมานั่งอยู่กับอาจารย์รัตน์สุริยเทพซึ่งเป็นลูกศิษย์ของ
ค่ะ
อาจารย์เล็ก
อาจารย์เล็กสุริยเทพตอนนี้ทราบว่าความเป็นมาของท้าวเวสสุวรรณมาเกี่ยวข้องกับอาจารย์รัตน์ได้ยังไงครับผม
สวัสดีค่ะ ความเป็นมาถ้าพูดถึงความเป็นมาขึ้นมาจริงๆอ่ะ
ครับ
ตัวของเราเองเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรามีความเป็นมา
อืม
มีความผูกพันกันมา
ครับ
แบบไหนยังไงแต่รู้แต่ว่าเมื่อถึงเวลาของเราวาระของเราที่จะมารับใช้ท่านมาช่วยเหลือคน
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ท่านก็มาแล้วพอมาเราก็รับเพื่อที่จะปฏิบัติ
ครับ อืม
การที่มาของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากคนอื่นอยู่หน่อย เพราะว่าเราต้องแลกมาด้วยชีวิต
อืม อ๋อครับ
เพราะว่า ตอนที่จะมาแล้วเราไม่รู้เรื่อง
อืม
ในการที่ท่านจะมาเพราะเราไม่ได้มีการศึกษาทางนี้เลย
อืม อืม
ดังนั้นเมื่อท่านมาเราไม่รู้
ครับ
เราถูกบังคับจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อเหรอครับแล้ว
พอเกิดอุบัติเหตุใหญ่รถทัวร์คว่ำทั้งคัน
โอ้โห
รถทัวร์เป็นกระป๋องเลยอ่ะ
ครับครับ
แต่เราอ่ะกลับมีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาปกป้องเรา
โอ้โหขนลุกแล้วครับฟังแล้ว
ไม่ให้เราเป็นอะไรเราถึงต้องค้นหาตัวเอง
อ๋อครับ
เริ่มค้นหาตัวเอง
อื ม
ในส่วนของตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
จุดเริ่มต้นของเราเมื่อเรารู้ว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเรา
อืม ครับ
เราถึงค้นหาตัวเอง
อ๋อครับ
มันคือจุดเริ่มต้นของเรา
คือเราก็ต้องตระเวนไปหาครูบาอาจารย์หลายๆสักไปคุยไปศึกษา
ใช่ค่ะ หลายๆที่
อ๋อ
ปรึกษาคนนั้นทีคนนี้ทีไป
อ๋อ
10ตำหนักก็10 องค์
โอ้
100ตำหนักก็100 องค์
ร้อยองค์แล้วยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ค่ะ ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ครับครับครับ
ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
เป็นเทพองค์ไหน
ใช่
ครับ
ผลสุดท้ายมา
อืม
เราต้องหยุดอยู่กับตัวเอง
ครับ
ผลสุดท้ายตัวเราเท่านั้นที่จะบอกตัวเราเองได้
อืม โอ้ใช่ครับท่านผู้ชมอันนี้สำคัญนะครับบางคนเนี่ยไปหลงไปติดอยู่ไม่รู้นะครับผลสุดท้ายก็อย่างที่อาจารย์รัตน์พูดนะครับ
ค่ะ
ต้องอยู่ที่
อยู่ที่ตัวเรา
อ๋อครับ
ตัวเราเท่านั้นเพราะตัวเราเท่านั้นที่จะรู้ตัวเราเองว่าเราคือใครเราเป็นใคร
อืม ครับ ครับ
พ่อแม่เราชื่ออะไรตัวเราชื่ออะไรดังนั้นเนี่ยผลสุดท้ายเราต้องกลับมาอยู่กับตัวเราเอง
อืม ครับครับ
มาปฏิบัติเอง
อืม
มาเรียนรู้เองแต่ก็ได้อาจารย์เล็กเป็นผู้ชี้นำคนแรกว่าต้องทำยังไงปฏิบัติแบบไหน
ครับ อืม อืม ครับครับ
เพื่อที่จะให้สื่อกับกำลังญาณให้ได้
อ๋อครับ
แล้วผลที่สุดก็คือท่านมาปรากฏให้เราเห็น
อ๋อครับอ๋อ
ว่าเรามีหน้าที่
อ๋อครับครับ
เราต้องมารับใช้
อืม
พอมาแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เราคนที่มาในตามสายญาณนี้ขึ้นมาจริงๆถ้าคุณไม่ได้สัมผัสด้วยตัวคุณเองคุณจะไม่รู้ว่า
อืม
จะยึดเหนี่ยวอะไรได้เมื่อสักเวลาไปสักพักหนึ่ง
ครับ
ความเสื่อมมันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณปฏิบัติได้แล้วสื่อรู้ได้ด้วยกำลังญาณของคุณเอง
อ๋อ อืม อืม
สิ่งนั้นจะอยู่กับคุณ
ครับ
แล้วสิ่งนั้นจะเป็นของแท้
ครับอ๋อจากนั้นอาจารย์รัตน์ก็มาช่วยเหลือคนนะครับการเริ่มต้นช่วยเหลือคนเนี่ยทำยังไงครับ
ค่ะ เริ่มแรกขึ้นมาจริงๆด้วยความที่ว่าเราไม่รู้
อืม
สวดมนต์นั่งสมาธิตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาช่วยเหลือคนได้
ครับ ครับ
ทำอะไรได้
อืม
เราก็แค่สวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อที่จะให้ตัวเองรอด
อืมอืม
คือทุกคนต้องการให้ตัวเองรอดและมีชีวิตที่ดี
อ๋อครับ
แต่ พอมาเข้าแล้วเนี่ย กำลังญาณมา ตอนแรกเลยคือกำลังญาณอย่างเดียวเลย
อืม อืม
สิ่งแรกที่ทำเลยคือไล่ผีก่อน
อ๋อไล่ผีเลยครับอ๋อ
ไล่ผีเลย ไอ้เราก็งง ไล่ได้ไงวะ
อืมอืมครับ
<laughs> ไล่ได้ไง พอทำได้ละ
อืม
อันที่สองก็คือถอนของ
เลยครับมาเอง
ถอนของมาเองถอนเอง
วิทุกอย่างนี่มาเองครับ
มาเองเลยโดยที่เราตัวเรายังไม่มีเกราะป้องกันตัวนอกจากสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเดียว
เออ ครับครับครับ
อยากจะกระชากก็คือกระชากเลย
เออ
แล้วก็เขาก็หายเลยเราก็ไม่รู้ว่ามันหายได้ยังไง
เออ อืมครับ
รู้แต่ว่า จะทำอย่างเงี้ย
ครับ
จนกระทั่งเราเริ่มที่จะมาสวดมนต์นั่งสมาธิได้ระดับหนึ่ง
อืม
ทีนี้ก็อยากจะหาวิชาเข้าตัว
อ๋อครับ
เริ่มที่จะไปเรียนวิชา
อืมอืม
เริ่มหาความรู้
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องทางหมอดูทางสายรักษาทางสายบวงสรวง
ครับ ครับ ครับ
เรื่องพระเวท
ครับ
เริ่มศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันเต็มที่ละ
อืม อืมอ๋อโรงพยาบาลครับอ่า
ทำงานโรงพยาบาลค่ะ เป็นพยาบาล
อ่า
คือมันคนละสายเลยไง
ครับครับครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราออกเรามาทำของเราเต็มที่ขึ้นมาจริงๆ
อืม
แต่เราก็คือต้องมีวิชาติดตัวละ
อืมอืม
มันถึงจะอยู่กับตรงนี้ได้
ครับ
สายยานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักก็คือเล่นกับผีเล่นกับของ
อืม อืมอืม
ความเจ็บป่วยของคน
อ่า
คนเป็นคนตาย
ครับ
ดังนั้น ทางสายยานถ้าเป็นคนที่มีสายยานนี้ควรที่จะรู้จริง
อ๋อครับ
ควรที่จะศึกษารู้จริง
ครับ
แล้วฐานกำลังของตัวเราเอง
อืม
คือครูบาอาจารย์เราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเราจะเป็นผู้ชี้นำให้เกิดความสำเร็จ
ครับ ครับ อืม อืมครับ
รู้จริงแล้วต้องบวก
ครับ
กับกำลังยานด้วย
ครับผมครับ